สวัสดีครับผมมาพบกับอาร์มในช่อง Freedom Arm นะครับผมกับภารกิจพิชิตการสอบเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการนะครับถ้าผมได้หน่วยงานที่ไหนนะครับผมการทำซีรีส์นี้ก็จะยุติลงทันทีนะครับขอต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ซีรีส์นะครับผมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับก็คือคอนเทนต์นี้ที่ผมทำเนี่ยก็คือว่าผมมาได้ทำการโพสต์ใน Facebook นะครับผมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้สมาชิกที่เป็นอาสาสมัครนะครับผมมีทั้งหมดเพิ่มมาอีกสามคนนะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็คือผมเองก็เป็นคนสอบไม่ผ่านของภาคกพโทนะครับแต่ว่าผมเองก็เข้าใจในคอนเซปต์อะไรมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีคนที่สอบกพครั้งแรกเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกสองท่านเนี่ยก็คือว่าตกเหมือนกับผมเลยนะครับผมก็คือเป็นกลุ่มแบบเรียกว่าบอกได้เลยว่าผมกล้าพูดนะวันนี้ว่าก็คือสอบไม่ผ่านนั่นเองนะครับผมซึ่งคอนเทนต์อันนี้นะครับผมจะเป็นการฝึกให้ตัวเองเนี่ยมีระเบียบวินัยนะครับผมในการที่อ่านหนังสือไปด้วยกันนะครับย้ำนะครับว่าซีรีส์นี้เนี่ยไม่มีเรื่องของเชิงพาณิชย์ใดทั้งสิ้นนะครับสามารถตรวจสอบได้ที่แชทของผมหรือเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ ต้องขอบคุณเนื้อหาวันนี้เลยนะครับวันนี้ผมได้เอาเนื้อหาตามเพจดังต่อไปนี้ครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับที่ผมได้บอกเพจเนี่ยก็คือผมได้เอาเอาของเขามาอธิบายนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วใครสำหรับสนใจที่อยากจะไปเรียนพิเศษตามเพจพวกนี้เขาทำเฉลยได้ออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมแล้วก็ ไม่ต้องติดต่อหาผมนะย้ำนะครับผมไม่ต้องติดต่อในเชิงผมนะครับผมเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมทำเป็นคอนเทนต์นะครับผมแล้วก็อยากจะฝากสมาชิกผู้ผู้ร่วมเข้ากลุ่มกับผมด้วยว่าขอให้มีความตั้งใจนะครับผมในระยะเวลา แปดสิบห้า วันที่เหลือจงใช้วันละหนึ่งชั่วโมงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับแล้วผมจะตั้งใจว่าผมเนี่ยจะตั้งใจผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยผ่านไปด้วยกันจะได้เก็บประวัติศาสตร์ในการสอบกพรอบนี้ไปด้วยกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในไฮไลท์ของช่วงที่ผมสอนแบบคร่าวๆกันเลยดีกว่า
นี่นี่สลับเครื่องได้ใช่ไหมฮะเข้าคอมเข้า iPad
ได้ครับมันไม่จำกัดเวลาถ้าแบบฟรีมันจะแค่สี่สิบนาที อ่ะโอเคครับ
อ๋อ
คอนเซ็ปต์ของเรื่องนี้ให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าตัวต่อไปมันคืออะไรถ้าสมมุติอะโจทย์มันมันออกแค่ห้าข้อก็จริงแต่ถ้ามันโจทย์มันออกอย่างเงี้ย ผมว่าทุกคนน่ะมัน มันคงจะต้องทำได้อยู่แล้วถูกไหม ถูกไหมอย่างเงี้ย มันคงไม่คงไม่มีใครตกภาคกอกันหรอกถูกไหมถ้าโจทย์มันออกอย่างนี้ ถูกไหมครับโอเคแต่ก็แล้วมันไม่แน่นะครับแต่แต่ที่ผมสอบรอบที่แล้วเนี่ยไม่มีซึ่งพอเดี๋ยวเวลาผมพาทำโจทย์คณิตทั่วไปเนี่ยผมจะเอาเรื่องที่มันออกบ่อยที่สุดในห้องเออในห้องนะเอาที่มันออกบ่อยบ่อยที่สุดในในที่พี่เจอในข้อสอบ เอาที่มันเจอบ่อยที่สุดผมจะพยายามคัดที่มันออกบ่อยที่สุดที่ผมรู้สึกว่าเออเรื่องนี้ยังไงมันก็ออก ในการสันนิษฐานนะโอเคเนาะก็คือผมจะช่วยได้นิดๆหน่อยๆก็คือเดี๋ยวผมอาจจะช่วยคุณในในเนื้อหาที่มันออกแต่ถ้ามันออกนอกเหนือที่ผมไม่ได้สอนก็ช่วยตัวเองนะ <laughs> คุณจะทำยังไงให้สองตัวนี้มันได้ตามที่เขาต้องการ คือข้อนี้ถ้าคุณสามารถทำได้นะยังไงเนี่ยมันเหมือนคุณได้ฟรีๆแหละข้อเนี้ยเนาะเรื่องนี้ออกแค่หนึ่งข้อ
แต่มันไม่
อะไรนะฮะ
ไม่มีสูตรไม่มีสูตรตายตัวใช่ไหม
ไม่มีสูตร
ก็คือ
ไม่มีครับไม่มีสูตรตายตัวเลยครับผมไม่มีเลย เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะพาทำไปเล่นๆเนาะมามานั่งฝึกว่าเอ้ยเอาตัวเลขเอาเอามาทำอะไรกันเอามาลองคูณเอามาลองหารเดี๋ยวผมจะมาลองพาทำในวันหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวพาทำแบบใครลองเอามาเอ้ยลองเอามาบวกกันดูซิมันจะได้ตามที่คุณคิดไหมอะไรเงี้ยนะถ้าผมจะค่อยๆแย่อะไรเงี้ย โอเคมีใครสงสัยไหมครับในส่วน operation อันนี้ผมไม่พาลงมือทำนะแค่ให้ดูหน้าตาว่าคุณเข้าใจคอนเซ็ปต์หรือเปล่า
แต่เจอข้อสอบแล้วคิดไม่ออกทุกครั้งเลยอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับมันด้วยเวลาจำกัดอืมด้วยเวลาจำกัดอันนี้ผมเข้าใจอยู่อืมแต่อันนี้เข้าใจในคอนเซปต์อยู่ใช่ไหมอันนี้
เข้าใจค่ะ
<laughs> มันก็ไม่ยาก แต่ปัญหาเรื่องนี้นะครับอยากให้ฝึกเยอะๆเพราะว่ามันใช้ทักษะไม่เยอะมากทักษะเรื่องนี้ใช้จดนะครับก็คือหนึ่งบวกลบคูณหารสองเรื่องเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรื่องของประมาณค่า ประมาณค่าคืออะไรครับประมาณค่าก็คือทำตัวเลขให้มันดูรู้สึกสวยที่สุดในการเอามาคิดเลข ผมไม่มีทางที่จะเอามาเอาตัวเลขตรงๆแบบนี้มาคิดเด็ดขาดโอเคไหม นะครับผมจะไม่มีทางเอาตัวเลขตรงเอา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 ตัวเลขแบบนี้มาคิดเด็ดขาด ยังไงมันทำไม่ทันแน่ๆครับตอนที่ผมสอบอ่ะผมก็จะแบบว่าผมก็จะตัดอย่างนี้ไปเลยครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงนะครับว่าเวลาอ่านโจทย์แล้วก็ย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ห้ามใช้ตัวเลขตรงๆให้ใช้เรื่องของการประมาณเท่านั้น นะครับและไอ้คำตอบไอ้คำตอบเนี่ยเอ๊ะพี่ทำไมหนูคิดออกมามันไม่ตรงก็บอกแล้วว่ามันคือการประมาณบทความที่หนึ่งคือไม่แน่ชัดกับข้อสรุปที่สองคือไม่อะไรครับ ไม่แน่ชัด อย่างนี้เราจะตอบข้ออะไรครับ ช้อยข้อสาม โอเคนะแล้วก็ช้อยอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าข้อไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลยตอบข้ออะไรครับถ้าไม่เหมือน อนุกรม
ตาราง
ตาราง operation
Operation
อ่า operation แล้วก็อ่าเงื่อนไขภาษาแล้วก็เงื่อนไขสัญลักษณ์ครับผม อันเนี้ยที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่ใช้ทักษะไม่เยอะ ฝึกบ่อยๆคุณก็คล่อง แต่ว่าถ้าไอเป็นคณิตทั่วไปเราไม่รู้เนื้อหาว่ามันจะออกเรื่องอะไรเพราะว่าวันอันนั้นมันกว้างกว่าถูกไหมเราไม่สามารถที่จะไปรู้ชะตาว่าเฮ้ยคนออกข้อสอบจะออกเรื่องอะไร ถูกไหมครับนะเราไม่รู้แต่ว่าอันนี้ก็ วันนี้เราก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ตามคอนเซปต์ก็คือ ภาพรวมแล้วเนาะวันนี้เราจบไปแล้วนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับตรงนี้แล้วก็ทำไมผมให้ภาษาไทยนิดเดียวไหนคุณลองเดาใจผมนี่ว่าทำไมภาษาไทยเนี่ยผมให้กับมันน้อยจริงๆไหนลองเดาใจผมหน่อย
มันเป็นแบบเราต้องทำได้อยู่แล้วอะคือเราอ่านออกเราเข้ามันไม่มีอะไรซับซ้อนอะ
อ่าอย่างที่หนึ่ง ข้อสอบภาษาไทยเนี่ยมันออกสิบห้าข้อเพราะมีทั้งหมดห้าสิบข้อห้าข้อแรกนี่คือไอ้นี่ครับข้อความใดอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ มันไม่มีสูตรตายตัวเหมือนคณิตศาสตร์นะ
ค่ะ
ถูกไหมคือคือแบบโหมันเป็นเรื่องที่คุณต้องมานั่งเถียงกันหนักจริงๆนะครับอันนี้น้องปุ๊กกี้เข้าใจเนาะว่าทำไมมันถึงแบบผมให้เวลากับมันน้อยมากอันนี้มันต้องแบบวัดดวงส่วนมากเขาจะแนะนำว่าฝึกให้พอเป็นพิธี ภาษาไทยฝึกให้พอเป็นพิธี นะครับคือคุณไม่สามารถเดาเกมมันได้ว่าไอ้อะไรคือบทความที่หนึ่งแล้วคุณอ่านเนี่ยโหต้องมานั่งอะไรมานั่งถกเถียงกันแน่ๆแล้วก็อีกสิบข้อเนี่ยอีกสิบข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบทความครับอย่างละห้าข้อเนาะมันจะเป็นบทความแล้วบทความก็จะประมาณครึ่งแผ่น แล้วก็ตอบคำถามห้าข้อก็ตั้งสติในการอ่านดีๆก็แล้วกันนะครับส่วนมากเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของอะไรเรื่องของ วัฒนธรรมบ้างเทคโนโลยีบ้างเรื่องของเอ่อ อะไรนะที่เจอมาก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลของเด็กเรื่องของ การศึกษาไทยเศรษฐกิจเรื่องของปัญหาทางสังคม อะไร
อะ
อ่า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 
ก็คือหนูได้เข้าใจภาพรวมของกพนะคะเพราะหนูไม่เคยสอบเลยหนูก็เข้าใจภาพรวมแล้ว
อือฮึ
ส่วนเรื่องเวลาที่ใช้สอนก็คือโอเคค่ะเพราะถ้านานกว่านี้หนูก็น่าจะง่วง <laughs> หนูเป็นคนง่วง
อ๋อ อืมจริงครับในหนึ่งชั่วโมงจริงๆมีเลยใช่ไหม
นี่คือโอเคเลยค่ะ แล้วก็หนูได้มองเห็นเนื้อหาแบบ overall จริงๆ ก็คือ
อืม
พรุ่งนี้เตรียมลุยคณิตค่ะ
อืมใช่ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับอืมขอบคุณมากแล้วพี่เนี่ยครับ พี่มูซ
ก็ ขอบคุณนะฮะแต่คือพยายามหาเหมือนกับติวเตอร์มามานานนะฮะปกติจะจะไม่เคย ติวคือจะอ่านเองคือเวลาอ่านเองเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือเวลาติดขัดเนี่ยเรา
เรียกติวเตอร์เรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อนดีกว่าครับผมทำคอนเทนต์เพื่อนช่วยเพื่อนครับผมไม่ใช่ติวเตอร์
อ๋อ
เอาไป
โอเค พยายามคือคือคืออันนี้ก็เป็นคือเอ่อรู้สึกดีดีใจมากคือเหมือนกับที่ได้
<laughs> อืม
ความหวังที่เคยริบหรี่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมีมี ความหวัง
อืม
ขึ้นเนี่ยฮะมีมีค่อยค่อยค่อย support อะไรอย่างเงี้ยฮะค่อยค่อยดูแล
อ๋อ ช่วยได้เยอะ ก็คือตรง ใช่ไหมครับหนึ่งชั่วโมงก็คือไม่
ใช่ครับ
ไม่ไม่มากจนเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเค แล้วพี่สองอะครับพี่คิด
ก็คิดคิดว่าเหมือนกับมีมีกำลังใจในการที่จะเรียนอะคือ
ยังไงกับมัน
อืม
ปกติหนึ่งชั่วโมงนี้ทำไม่ได้แน่นอน คือไม่ถึงอะ
อืม
ใช่
อย่างน้อยก็สิบห้านาทีก็แค่เนี้ยเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยพรุ่งนี้ค่อยค่อยพรุ่งนี้ตลอดอะ
อืม
แต่อันนี้เหมือนมันบังคับให้เราต้องไปอะเราต้องได้อะ
โอ้
อืม
คิดว่าแบบมันมีมันสร้างสร้างคือสร้างเหมือนกับแรงแรงบันดาลใจคือดึงดูดให้เราแบบยังไงอะ อ่านหนังสืออะเหมือนมีเพื่อนอะเหมือนแบบ
อืม ก็คือ
มีคู่แข่งคู่แข่งในใจกันอย่างเงี้ยว่าเออเพื่อนก็เขาก็ต้องเรียนเงี้ยเราต้องนั่งเรียนให้ได้
ครับ ครับ ใช่ครับก็คือวัตถุประสงค์ที่ผมมาทำกลุ่มนี้เนี่ยก็คือการมีระเบียบวินัยนี่คือคอนเซ็ปต์ของ
ใช่ใช่
การทำกลุ่มไม่ใช่เป็นคอนเทนต์การหาตังค์ใดๆทั้งสิ้นเพื่อหนึ่งก็คือเป็นการบังคับตัวเองว่าเฮ้ยต้องอ่านต้องตั้งอ่าทำวันละหนึ่งชั่วโมงจนถึงวันสอบเท่านั้น
ค่ะ
อืมก็ขอบคุณทั้งหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ครบและไม่รบกวนและพรุ่งนี้เจอกันเวลาสองทุ่มนะครับผมที่ห้องเดิมขอบคุณจากใจจริงๆครับที่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปย้อนหลังเป็นไดอารี่ได้ที่
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวผมนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
ครับผมเช่นกันครับ
บายฝันดีทุกคนจ้า
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับที่ผมได้ทำภาพรวมคร่าวๆนะครับสำหรับวันแรกนะครับผมก็สามารถนะครับผมติดตามนะครับผมความคืบหน้าอีก แปดสิบห้า วันที่เหลือได้ช่อง YouTube ของ Freedom Arm นะครับผมก็ลองดูกันว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีความมีระเบียบวินัยไหมผมก็ขอคาดหวังว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีระเบียบวินัยแค่วันละหนึ่งชั่วโมงนะครับผมพยายามอยู่ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมผมก็ภาวนาขอให้อยู่จนถึงวันนั้นเพื่อที่จะได้คอนเทนต์ออกมานะครับผมเป็นรูปธรรมว่าเราเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสือจริงๆนะเออเราตั้งใจอ่านแล้วก็เห็นผลอย่างเห็นได้ชัดโดยที่เราไม่เมคหรืออะไรเพราะว่าณที่นี้จะเป็นในการทำคอนเทนต์แบบเรียลไทม์ทั้งหมดครับขอฝากช่อง Freedom Arm ไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้ในวันต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย